กลับมาช่วงสุดท้ายค่ะรายการก่อนจะถึงจันทร์นะคะ น้องตรีกับน้องอาเตรียมตัวเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวให้อธิบายก่อน
ค่ะ
วันนี้จะ
จริงๆหนุมานจับนางเดี๋ยวเดี๋ยวจริงๆตอนนี้ชุดนี้คือชุดซ้อมนะฮะ
ท่าอะไรนะพี่พี่ หนุมานจับนาง
ซ้อมค่ะ
เสื้อยืดกับโจงถ้าเล่นจริงๆหนุมานก็ต้องแต่งใช่ไหม
ยืนเครื่องนะ
ซึ่งรู้ไหมว่าแต่งแต่งแต่งตัวชุดโขนเต็มชุดเนี่ย สองชั่วโมง
ค่ะ
ใช่
หน้าผมตัว
คือ เนี่ยได้ความความเขาเรียกไอ้ขนบที่ทำไว้ในความสวยงามมันเกิดจากอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วคนหนึ่งแต่งตัวเองไม่ได้นะต้องยืนให้คนมาเพราะชุดเฉพาะคนต้องมาเย็บให้
อ๋อใช่ใช่ให้เป๊ะ
พอดี กว่าจะใช่ไหมประมาณสองชั่วโมงแต่งหน้าใช่เพื่อให้มันเพื่อให้มัน
ค่ะต้องเย็บ เย็บทุกส่วนของร่างกาย
เพื่อให้มันอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็อยู่กันทั้งวันเลิกเมื่อไหร่ถึงมาเลาะที่เย็บออกที่ถอดออก
ก็
ต้องอดทนด้วยนะเข้าห้องน้ำยังไงคะน้อง
มันอดทนมาก
ผู้หญิงถ้าใส่พระแบบแบบยืนเครื่องพระเข้าห้องน้ำไม่ได้เลย
ตัวพระ อืม
จนกว่าจะแสดงเสร็จเท่านั้นค่ะ
ก็คือ
ถึงบอกมันมันทั้งสมาธิทั้งความอดทนโอ้โหฝึกมาเยอะ
ค่ะ
นี่อย่างนี้ไม่ต้องไปตัดกระเพาะหรอกเย็บกระเพาะหรอกใส่ชุดได้
มาก
ไม่แต่แต่แต่ส่วนมากเวลาก่อนก่อนที่เราจะแสดงก็คือเราก็ควรจะ
ไดเอทได้ ต้องเข้าห้องน้ำ
ทำภารกิจให้
ใช่ทำ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ทำธุระให้เรียบร้อยก่อน
เราเราจะ
แล้วเนี่ยแล้วแต่งนะแค่โจงกระเบนอย่างเงี้ยคนเดียวก็ใส่ไม่ได้นะคะต้องมีคนม้วนให้ใช่ไหมพอไปอย่างเงี้ย
ค่ะ อันนี้ทำได้
ได้ปะอันนั้นทำได้
แต่ถ้าแค่นี้ทำได้แต่ถ้าชุดจริงๆจะไม่ได้
ใช่ได้แล้วแต่ครับแล้วแต่
ชุดยืนเครื่องจะ
ใช่
มันถือว่าเป็นเออไอ้ชุดยืนเครื่อง
ลำบาก ใช่ชุดยืนเครื่อง
ใช่ครับเรื่อง
อ่ะวันนั้นวันนี้ก็เลยถ้าแต่งจริงมันไม่ทันนะถ้าแต่งตรง
ค่ะ
ค่ะ
นี้ก็เดี๋ยวไปดูว่าพรุ่งนี้เช้า
ใช่
เอาเป็นชุดซ้อมแล้วกันทีนี้ทีนี้จริงๆแล้วต้องอาเขาเล่นตัวพระ
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะตัวพระเนี่ยพระ ไม่ค่อยมีฉากที่จะจะเข้ากับใช่ไหมใช่ไหมส่วนใหญ่จะลำบาก
ใช่ใช่ใช่ส่วนมากก็จะต้องอยู่อยู่บนที่ต้องใช้สถานที่หน่อยใช่
พระสง่าสง่าในทำท่าพระดูซิตัวพระ
อย่างเช่นถ้าก็เป็นการยิ้มเนี่ยครับ
อ่ะพี่เดี๋ยวค่ะ
ค่ะ
การยิ้ม
พระจะ smart และเท่
โอ้ย
หล่อที่สุด
นี่นี่อะไรมือนี้นี่คือแสดงว่าอะไร
อ่านี่คือการยิ้มครับการยิ้ม
ยิ้มนี่ยิ้ม
อ่าท่านี้คือสื่อมาจากอะไรคือสื่อมาจากว่าเวลาคนเราหัวเราะหรือเวลาดีใจแล้วก็จะ
มือปิดปาก
อ่ามือปิดอันนี้เหมือนกับเป็นเหมือนกับเป็นจริตเวลาเราอยู่ในรั้วในวังสมัยก่อนอะไรอย่างนี้เขาเออครูโบราณเขาก็เลยเออปรับท่ามันว่าเออลองท่าเปลี่ยนท่ามา
ทำให้เป็น
นี่พระยิ้ม
เป็นท่า
อ๋อนี่แสดงว่าเก๋เนี่ยไม่เคยดูโขนเนี่ยเวลาหัวเราะก็ไม่เคยปิด ไม่รู้ว่าจะปิดปากยังไง
ก็ต้องให้คนโขนนั่นแหละก็สอนไง
ก็สอนไงแหมตลอดนะ
อ่ะแล้วถ้าถ้าลิงถ้าลิงยิ้มมาตัวลิงลิงยิ้ม
อ่าถ้าเป็นลิงถ้าเป็นลิง
เออเหมือนได้
นี่ลิง
ใช่ก็ซุกซนเป็นตามบุคลิกของลิงเขาก็คือซุกซนเฮ
นี่ลิง อ่ายักษ์ล่ะยักษ์ยิ้มไหม
ถ้ายักษ์ยิ้มก็
น่านี่ยิ้มนี่ยิ้ม
อ่า
จะมีท่าพยองนิดๆ
ใช่ใช่ก็จะแสดงเป็น
แล้วก็มีมีมีเดี๋ยวที่จะเล่นให้ดูคือความที่มีตัวนางฮะกับตัวผู้ชายก็เลยต้องให้เป็นเล่นเป็นหนุมานหนุมานจับนางนี่มาจากตอนอะไรหนุมานจับ
ค่ะ ให้น้องอาเป็นลิง ค่ะ
จะมาจากตอนจองถนนครับผม
นาง อืมเรื่องเป็น
โดย โดยเรื่องราวก็คือเหมือนกับพระรามเนี่ยกำลังจะต้องยกทัพเพื่อจะไปที่กรุงลงกาของทศกัณฐ์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
เอ่อโดยสถานที่นี้ก็คือจะต้องข้ามมหาสมุทรไปใช่
ข้ามแม่น้ำค่ะ
อืม
ต้องข้ามมหาสมุทรไปก็เลยต้องทำถนนก็คือต้องสร้างสะพานไป อ่าโดยอันนี้ก็คือสั่งให้หนุมานเนี่ยแหละเอาหินไปโกยถมในน้ำไปจองให้เป็นถนนเพื่อจะได้ข้ามไปได้
ไปถมถนน แล้วไง
พอหนุมานก็ไปทำตามคำสั่ง แต่ก็สงสัยเอ๊ะทำไมเราถมถมหินลงไปนะ
หายทุกที
ลงไปในมหาสมุทรแล้วทำไมถึงไม่เป็นขึ้นมาเป็นถนน
หายตลอด
เป็นถนน
สะพานสักที
ค่ะ
ปรากฏว่า
ก็เลย ดำลงไปดูดำดำน้ำลงไปดูกลายปรากฏว่าไปเจอสุพรรณมัจฉาซึ่งทศกัณฐ์เนี่ยสั่งให้สุพรรณมัจฉาเนี่ย
ก็ไปเจอ
ไปทำยังไงก็ได้ไม่ให้จองถนนได้
ไม่ให้ถนนเสร็จ
อ๋อ
ใช่สุพรรณมัจฉา
หินหนีอ่ะ
มีเป็นเป็นลูกของทศกัณฐ์แล้วก็กับนางปลาก็เลยเป็นปลานะฮะก็อยู่ในมหาสมุทรก็เลยสั่งให้ปลาเนี่ยเอาคาบหินเนี่ยไปทิ้งที่อื่นทำให้หนุมานไม่สามารถที่จะจองถนน
อืม อืม
ไม่เต็มสักที
ได้
ทีนี้หนุมานเนี่ยหลายหลายคนมาพูดถึงรามเกียรติ์แล้วอยากเป็นหนุมานรู้สึกหนุมานเป็นพระเอก
ใช่
อ๋อ
เพราะมีการเจ้าชู้ปลุ้มปิ่ม
หนุมานเมื่อเมื่อลงลงไปแล้วปุ๊บไปเจอสุพรรณมัจฉาแล้วก็เออก็เลยอ่าก่อนที่จะนำนำนำไปให้
จีบกันอ่า
อ่า
พระรามดูอะไรอย่างนี้
ทีนี้มันนำไปสู่ท่าโขนมีท่าท่าบอกรักท่าอะไรใช่ไหม
ถ้าบอก
ใช่ครับใช่
เดี๋ยวซึ่งเดี๋ยวจะเห็นในตรงนี้มัน
ค่ะ
ค่ะ
ท่าเป็นไงท่า
ถ้าบอกรักก็อย่างเช่นอาจจะเป็นถ้าเป็นท่าลิงเนี่ยท่าลิงก็จะเป็น
บอกว่า อ่า รั
อ๋อ
ก
ต้องไม่ใจว่า
ไม่ได้ น้องให้ละ
อ่า
ไม่ไม่ไม่แล้วถ้านางนาง
อ่า
อันนางอายนางอายทำไง
ต้องรับยังไงอ่ะเออ
นางก็อายอะค่ะก็เขิน
อันนี้อันนี้อายถ้านางรับรักด้วยอ่ะนางรัก
อ่ะ
สรุปมันไม่ได้อย่างนี้เลย
ไม่เดี๋ยว
เออ
นะ
เออ
เออ
อาอาจจะเป็นอาจจะเป็นอาจจะเป็นเรียก
น้องน้องตรีตามไปจากพี่สิคะ
เรียกเรียกมาอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นเรียกมาสิ
อ๋อมีท่าเรียกมาใช่ไหม
มามามาอย่างนี้อันนี้อัน
แล้วมีอะไรมีดีดนิ้วนี่คืออะไร
มากับเราเถอะ
นี้คือ
นะ
มีท่านี้ด้วยนี่ชวนชวน
จริงเหรอ
อ่า
อ๋อเหรอฮะ
นี่ท่าโขนนะเนี่ย
อ๋อเหร
อาจจะเป็นเกร็ดเป็นเรียกว่าเป็นเป็นเกร็ดในท่าโขนก็คือเหมือนกับว่า
เออเป็นอย่างเงี้ย
ไงล่ะ
อ่า
อ่า
อนี่
มาสิอะไรอย่างนี้ใช่ถ้าถ้าจะไล่
เป็นอย่างนี้นะ
แล้วมีมีมีทำต่อด้วยนะมีมีแอคยักคิ้วให้ด้วยนะ
อย่างนั้น อ่า
อนุมานยักคิ้ว
ยักคิ้ว
ถ้าเป็นยาคิวอาจจะเป็นอย่างนี้ปุ๊บ
อ่า
อ่าคือ
นี่เขาจะสวมศีรษะไง
อ่า
อ่าค่ะ
เออสวมศีรษะก็อยู่ท่าเนี่ยยักคิ้วเออ
ครับผมก็จะ
อ่ะ
ธรรมชาติดีเนาะ
เออ
นี่นี่
ใช่ก็มันเหมือนกับว่า
ไม่อยากเป็นนะเนี่ย
อยากเล่นเป็นเลย
นะขา พี่ว่าหนูว่าเป็นผีเสื้อดีกว่า
ขอบคุณค่ะตอนนั้นราชการคงไม่ต้องใช้ใครแล้วหนูกับ
เดี๋ยวพี่เป็นเงือกให้
แล้วตอนตอนจับนายเป็นตอนที่เวลาเวลาโขนเขาถูกเชิญไปงานอีเวนต์ต่างๆส่วนใหญ่จะเล่นตอนนี้ใช่ไหม
ค่ะใช่
ใช่ใช่
เพราะมันมันจะมี
สนุกสนานเนี่ยเหรอคะ
เออแล้วมันเล่นกับคนดูได้
อ๋อ
คือไล่จับแล้วตัวนางก็จะหนีไปหลบที่คนดูหนุมานก็จะถามหาเห็นไหม
ใช่ มาถาม
อ่า
อ่า
คือเพื่อเพื่อให้เพื่อให้คนดูเนี่ยมีส่วนร่วมกับการแสดงด้วยอะไรอย่างนี้ก็จะเป็นที่
ใช่
ตื่นเต้นไปด้วย
นิยมจะค่อนข้างเป็นที่นิยม
อ่ะงั้นเดี๋ยวลองนะ
ลองอ่ะลอง
ได้
ลองให้ดู
เลยค่ะ เชิญเลย
อ่ะ
เอาเชิญไป
ค่ะ
ค่ะ
ประจำที่ทางนู้น
เก๋ชอบ น้องสองคนที่เวลาเขาเล่านะเขาเล่าแล้วมันเชิญค่ะ
เชิญเชิญ
อ้าวเชิญ
ไปด้วยค่ะเพราะว่าแล้วมันแล้วมันสนุกอ่ะ
ไปเตรียมตัวเลย อืมจะไม่เห็นภาพนะ
คือแววตาเขาสนุกมันเหมือนเรื่องราวมันสนุกในขณะที่เราเป็นคนนอกไม่เคยเรียนไม่เคยรู้รู้สึก
ค่ะ
อ่า
ว่า โขนอะ
อ่ะตอนแรกอะเรารู้สึกอย่างนั้นแต่พอเราฟังน้องเล่าเรารู้สึกว่าเอ้ยมันก็
เออแล้วเราแบบเออก็สนุกเนาะ
ใช่คือคือพวกนี้ถ้ารู้แล้วแล้วจะเห็นว่าเออมันสนุกมันมีที่มาที่ไป
สนุกเออ
คืออย่างนี้นะพี่ตัวจริงๆถ้าหนังสือเนี่ยออกก่อนก็ดีเนาะจะได้เอาไปอ่านจริงๆ
จะได้เข้าใจ
จริงๆ
พรุ่งนี้พี่วิทยาค่ะ
มากขึ้น
ไม่รู้
ถ้าหนังสือออกเร็วได้ก็ดีนะคะค่ะ
ขายเลยนะคะ
ก็ก็
ก็วางจำหน่ายทั่วไป
ครับ
นะคะก่อนสักวันสองวันก็ดีเนาะ
คือดู ดูอ่านหนังสือก่อนแล้วไปดูหรือไปดูแล้วมาอ่านแล้วไปดูอีกทีนะได้หมดฮะมันก็จะอยู่ในนั้นนะฮะแล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าว่าหนังเรื่องคนโขนคือตายและเครียดเดี๋ยวโขนดูยาก
เพิ่มเติม อ่าค่ะ ดูยังไงนะโขน
นี่หนูแอบถามพี่
ไม่เลย
ค่ะ
ใช่
พี่คะแล้วหนูจะดูโขนเข้าใจไหมคะ
อ่า
ไม่คือไม่ต้องเข้าใจก็ไม่เป็นไรไม่เป็นปัญหาภาพยนตร์มันก็จะมีเนื้อหาความเป็นภาพยนตร์แล้วเรามันจะจูงเราไปสัมผัสโขนเองโดยไม่ต้องกังวล
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะเราไปดู หนุมานจับนางกันนะคะ
อ่า
ค่ะ
คือต้องมีเพลงประกอบด้วยใช่ไหมพี่ตัวค่ะ
ใช่ครับเดี๋ยวมีเพลงมานะฮะถือเป็นสาธิตถือเป็นสาธิตอ่ะอ่ะ
อ่า music นะ
อะอะไรนะ
music
music
ไม่ใช่ค่ะ
เชื้อเชิญเชื้อเชิญ
เชิญเชิญหน่อย
เชิญค่ะเชิญค่ะ
พอเล่นเสร็จก็จะไหว้ยกมือไหว้กัน
ลื่นนะเขาจะลื่นหน่อยนะคะ
ซึ่งสุดท้ายก็อนุมานกับสุพรรณมัจฉาก็ได้กัน
อ๋อ
แล้วก็มีลูกเป็นมัจฉานุ
อ๋อ
มัจฉานุก็ไปเกิดในเรื่องที่เพิ่งจบไปเนี่ยโขนสมเด็จศึกมายาราชมีมัจฉานุไปเฝ้าอยู่ตรงบึงอะไรนะแต่
อ๋อค่ะค่ะ
อ่าในสระบัวครับ
ค่ะ
อืม
คือรามเกียรติ์เป็นเรื่องเป็นเรื่องเรื่องธรรมะธรรมจริงๆเลย
ค่ะ
เรื่องคือคือคนหนึ่งไปไปเอาเมียเข้ามาทศกัณฐ์ไป
อ่า อ่า
ค่ะ
ลักพาสีดานะพระรามก็ต้องตามเอาสีดาคืนมาโดยพระรามเป็นคนสามัญเนี่ยไม่มีฤทธิ์เดชต่อสู้กับฝ่ายอธรรมซึ่งเต็มไปด้วยฤทธานุภาพอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ว่ากันไปเป็นตอนๆ
อ่าใช่ใช่ค่ะ เรื่องความรักอ่า ค่ะ ค่ะ อืม มีนาเขาถึงบอกว่าโขนเนี่ยจริงๆเอามาเล่นตอนนี้เนี่ยก็ไม่ไม่ตกยุคตกสมัยนะ
ใช่
ใช้ได้กับสภาพบ้านเมืองการเมืองได้ทุกยุคทุกสมัยจริงๆพี่ตัว
คือมันเป็นเรื่องของคนซึ่งซึ่ง
กิเลสตัณหานะ
ซึ่งกิเลสตัณหาฮะแล้ว
ความอยากมีอยากได้อยากเป็น
ใช่แล้วก็หลบซ่อนอยู่ในอยู่ในใจหลบซ่อนอยู่ในศีรษะโขนที่มันใส่หลอกเราว่าเราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยความในใจอีกเรื่องหนึ่งมันก็เป็นเรื่องธรรมดาของของสังคมโลกของมนุษย์นะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเหนื่อยไหมครับเหนื่อยมากค่ะ
เหนื่อยมากเนี่ยเรา อ๋อเราเนี่ยนั่งอยู่ข้าง
ใช้พลังเยอะนะ
ใช่ครับ
ซึ่งจริงๆน้องเป็นตัวพระนะฮะแต่เขาก็ไปไปไป
ก็ฝึกซ้อมอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็นอกจากภาพยนตร์ของ
ฝึกซ้อม ท่าลิงมาด้วย
แต่
พี่ตัวด้วยนะฮะ
เขา ตัวพระหล่อๆพอในเรื่องเราก็เฮ้ยมันต้องเป็นหลายๆอย่างเราก็เลยไปฝึก
ค่ะ
จับเป็นลิง
ตัวลิงท่าลิงด้วย
จับนั่นนะคะจับเป็นพระเป็นหล่อๆอยู่ดีๆให้เป็นลิงก็ว่าไป
เป็นลิงเลยฮะฮะ
จริงๆนะ คือสายเลือดศิลปินจริงๆนะคะเขาเขาสามารถทำได้ทุกบทบาทแล้วตัวนางนี่ไม่ใช่ยืนแล้วแบบนั่นนะคือมันต้องเกร็ง
อืม
มีค่ะ
ทุกสัดส่วน
สีหน้าแววตาอารมณ์
สีหน้าต้องมาตลอด
หน้าตาเนาะ
อืม
คือเขาเป็นคนยิ้มตลอดตั้งแต่เราเจอไงจนกระทั่งเขาไปเป็นเนี่ยตะเกียสุวรรณมัจฉาแล้วหน้าเขาต้องหงิกอ่ะเขาแบบไม่พอใจหรือเปล่าอุ้ยเหมือนเขาโกรธอยู่เนาะโกรธอยู่อ่ะ
เก่งมากเลยค่ะ อืม
เราก็เรากลัวไงเขาจะมาจับเราเราไม่ไป
เออ
อืมอืม
สุดท้ายก็ไป
ก็
<laughs>
อิจฉาฉันแน่
สวยอ่ะ
นี่แหละต้องตรงเนี้ยแหละ
แกไม่ยอมน้องตีไม่ยอมซ่อนอยู่ตรงนี้นานๆแกอยากจะผลออกเอง
แต่วันนี้กล้องจับหน้าน้องอาร์มไม่ทันเนาะตอนเขาแบบ
สายหน้าตกใจเขาตกใจ
เนาะ เขาดูนะคะน้องอาตกใจกันเนาะ
กำลังกำลังจะเข้าอ๋อไม่เห็นเหรออย่างงี้ไม่เห็นเหรออะไรอย่างงี้ใช่ไม่เห็นเหรอครับ
ไม่เอาไม่
ไม่เห็นเหรอครับ
ตอนแรกเขาตกใจนิดหน่อย
ไม่เป็นไร
ตกใจนิดหน่อย
ไหนบอกว่าน้องเขาพูดไม่เก่งไงคะพี่
อ่าก็มาเจอพี่เก๋สิ
บอก ปฏิเสธเก่งขึ้นมาเลย
อยากให้น้องๆพูดกับพูดอะไรกับพ่อแม่พี่น้องพันธมิตรนิดหนึ่ง
อ้าว
ค่ะ
ค่ะก็ ฝากภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วกันใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้นะคะ ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ ก็ ไปดูเนี่ยจะได้ครบทุกรสชาติแน่นอน เพราะว่ามันดำเนินโดยชีวิตคนจริง ๆ คนที่เขามีอาชีพในการเล่นโขน เขามีชะตากรรมอะไรหลาย ๆ อย่างที่เขาจะเลือกในทางที่ถูกหรือทางที่ผิดอันนี้ต้องไปติดตาม แล้วก็สิ่งที่จะได้กลับไปแน่นอนก็คือศิลปะวัฒนธรรมของชาติเรานะคะ ถ้าคนไทยไม่ช่วยกันอนุรักษ์เองแล้วชาติไหนจะมาอนุรักษ์ให้เราล่ะคะ
โอ้ย พูดได้ถูกใจจริงๆค่ะ
ก็ใน ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็รอชมภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับเพราะว่า เอ่อก็อยากจะชมสิ่งที่มัน เอ่อแสดงถึงศิลปะวัฒนธรรมของชาติเอ่อเหมือนกับเพื่ออะไรเพื่อที่อยากจะบอกกับคนอื่นๆเขาบ้างว่าแม้ แม้เราจะรับเอาวัฒนธรรมของคนอื่นเขามาบ้างนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วลึกๆเนี่ย เราก็ยังคง เอ่อคิดถึงแล้วก็ยังหวงแหนสิ่งที่มันเป็นของของเราอยู่
อืม
ก็เราเป็นคนไทยนะครับอยู่ในแผ่นดินไทย อย่าปล่อยให้ศิลปะไทยพ่ายแพ้กับกาลเวลานะครับ
อืม
ก็ขอฝากไว้ด้วยครับภาพยนตร์เรื่องคนโขนครับ
โอ้ แล้วอย่างน้อยที่สุดนะแอนกำลังคิดอย่างนี้พี่ตัวว่า
ครับ
คนที่เกี่ยวข้องกับโขนทั้งหลายไม่ว่าจะอยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังเนี่ยเขาจะยิ้มได้อย่างมีความสุขที่สุดครั้งหนึ่ง
อืมอืม
ค่ะ
ในชีวิตของเขาเลยนะ
ก็หวังว่าอย่างนั้นฮะหวังว่าอย่างนั้นคือคือคนเราอยู่ในแวดวงอะไรโดยเฉพาะแวดวงเนี้ยเวลาเวลาถูกพูดถึงในวาระใดๆก็ตามเขามีความสุขเสมอมี
นะพี่ค่ะ
นักแสดงรุ่นเก่าอย่างอาถนอมนวลนันท์นั่นคือเป็นเจตนาหนึ่งอยากได้ครูรุ่นเก่าๆให้มาร่วมเล่นเรื่องนี้หลายๆคนที่นึกถึงพอไปหาดูเอาเสียไปแล้วก็มี
ค่ะ อ๋อ
แล้วเราก็ได้อย่างน้อยอาถนอมยังอยู่แล้วแกมีความสุขมากเวลาแกมาทำงานรู้สึกแกมีชีวิตชีวาแข็งแรงแล้วเราพูดถึงเรื่องนี้นะแกจะยิ้มมีความสุขทุกคนครูมืดและคณะครูอื่นๆทุกคนเหมือนกันหมดฮะ
ค่ะ
อืม
ก็นะคะสามท่านนี้นะมาเล่าเรื่องราวต่างๆเนี่ยนะคะโดนแทะโลมบ้างเล็กน้อยก็
ค่ะ
ให้รายการมันดู
พอเป็นกระแส
ให้รายการดูสนุกสนานเนี่ยนะคะ
สนุ กให้รายการมันดูสนุกโอ้ไม่
ค่ะ
ค่ะ
อะไรหรอก
แต่น้อง
แต่เดี๋ยวจบรายการเดี๋ยวน้องอารีบรีบกลับเลย
รีบกลับบ้านรีบกลับบ้าน
ไม่ได้ส่งพร้อมกันเลยเหรอ
แนะน ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเรามีอีกเบรกหนึ่งนะเก๋นะ
อ๋อเหรอ
ตายแล้วเสียใจแย่
ดูน้องกลับบ้านแล้ว
ก็ยังไง
พี่ก็ล้อเล่นขออภัยนะคะท่านมากไป
เรา เรานัดกันนะคะไปชมภาพยนตร์ดีๆหนังดีๆของคนดีๆจิตใจดีๆเด็กๆเหล่านี้ต้องถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งกำลังสำคัญที่จะสืบสานวัฒนธรรมศิลปะวัฒนธรรมที่สวยสดงดงามที่บางทีคนไทยอ่ะไม่เคยมองเห็น
ใช่ค่ะ
มองข้ามมันไปตลอดเวลาเรื่องนี้จะเป็นเรื่องแรกที่จะพิสูจน์นะคะว่าคนไทยยังรักศิลปะวัฒนธรรมไทยอยู่จริงหรือเปล่า
ค่ะ
นะคะเอาใจช่วยนะคะพี่ตัว
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมาก
แล้วเราก็จะไปดูหนึ่งรอบสองรอบสามรอบ
สาม
ใช่
ครับ
รอบ
ค่ะ
เนาะค่ะ
เลย เสาร์อาทิตย์
ขอบคุณ มากๆขอบคุณมากๆครับก็
แล้วแผ่นออกมาขายซื้อแผ่นอีก
ค่ะ
ขอเพียงแค่ได้เข้ามาดูนะครับแล้วก็หวังว่าทุกท่านจะสนุกกับภาพยนตร์เท่านั้นก็เป็นความสุขของคนทำงานแล้วแล้วพอเนื้อหาเป็นเรื่องราววัฒนธรรมเรื่องดีๆของชาติแล้วก็อยากให้ทุกคนได้เห็นก็ขอบคุณรายการขอบคุณพี่สนธินะครับที่พี่สนธิบอกเลยเฮ้ยตัวมาพี่เต็มที่ช่วยประชาสัมพันธ์คือหนังมันมันมันทำเสร็จแล้วมันไม่สามารถไปไปวางไว้กลางสวนสาธารณะแล้วใครอยากมาดูก็มาดูมันมันมีขั้นมีตอนมันมีเรื่องของโรงเรื่องของอะไรมันก็เลยต้องมีการประชาสัมพันธ์
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณ ทุกรายการทุกท่าน เอส ซี วี พี่สนธิที่ให้โอกาสเราได้ประชาสัมพันธ์ไป อย่างพี่น้องนะฮะก็ถ้าแยกแยะได้นะฮะก็ ก็มาดูนะครับ
แล้ว
ขอบคุณมากครับ
ค่ะพี่ตัวก็จะมาคุยกับรายการข้อไข่ใส่ข่าววันพุธซึ่งจะคนละอารมณ์เลยนะคะเพราะพิธีกรสามคนนั้นนะไม่ธรรมดาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
เดี๋ยวจะโดนพี่เพชรเนี่ยนะ
อีกแบบหนึ่ง
แต่ว่าเป็นห่วงเป็นห่วงนะถ้าแบบน้องสาวๆมาเนี่ยจะแย่แน่เลย
น้องอาร์มมาอีกไหมคะน้อง
เดี๋ยวลองดู
ได้เลยครับถ้าเชิญผมก็มาครับ
อาร์มมาอีกไหมคะอ๋อ พี่อาร์มเสียงพิธีกร
วันนี้ขอบคุณทั้งสามท่านอย่างสูงเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณมาก
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวพักกันก่อนค่ะคุณผู้ชมช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของรายการมีอะไรมาให้ดูเล็กๆน้อยๆสักครู่เดียวค่ะ